สวัสดีครับ ผมนายจิรพัฒน์ชูศักดิ์ชินคุณ อยู่ชั้นปวส2สาขาดิจิตอลกราฟิกนะครับ สำหรับวันนี้ผมมารับหน้าที่เป็นตัวแทนในการนำเสนอการสัมมนางานในครั้งนี้ ซึ่งสมาชิกภายในกลุ่มฝึกงานมีดังนี้นะครับ นายรัฐธรรมนูญสร้อยทอง นายกิติพงษ์ทองวิจิตร นายเจษฎาชูนิ่ม นายหัสนัยพายเพชร นายธนพัฒน์เชษฐ์วรกุล และนายนภสินคงจิตนะครับ แนะนำสถานที่ฝึกงานนะครับ สถานประกอบการที่เราไปฝึกงานนะครับ มีชื่อว่า Exclusive Art ทำป้ายภูเก็ตไวนิลราคาถูก ซึ่งตั้งอยู่ที่ ถนนปฏิพัฒน์ตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ ความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากการฝึกงานนะครับ เนื่องจากทางร้านนะครับมีหลายตำแหน่ง ซึ่งจะขอแยกเป็นความรู้ที่ได้ในแต่ละตำแหน่งแทนนะครับ ประกอบไปด้วย นักออกแบบ ผู้ดูแลห้องพิมพ์ไวนิล และผู้ช่วยช่างตามลำดับนะครับ นักออกแบบนะครับ ได้รับความรู้ในการ ทำกระบวนการชิ้นงานนะครับ ตั้งแต่เริ่มออกแบบจนกระทั่งการสั่งปริ้นผลงานให้ห้องพิมพ์ไวนิลนะครับ และนี่คือผลงานบางส่วนที่ผมทำนะครับ ผู้ดูแลห้องพิมพ์ไวนิล ได้รับความรู้ในการปริ้นชิ้นงาน การจัดการกับไวนิลและเครื่องปริ้นในแต่ละประเภท การสั่งผลิตผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ และการรับใบงานการผลิตจากฝ่ายกราฟิก เพื่อผลิตชิ้นงานครับ ผู้ช่วยช่าง ผู้ช่วยช่างได้รับความรู้ในการดำเนินการซ่อมบำรุงและติดตั้งตามที่ได้รับมอบหมาย แก้ไขปัญหางานซ่อมและติดตั้งเฉพาะหน้า ดูแลความสะอาดของเครื่องมือและสถานที่ที่ตนเองรับผิดชอบ มีทักษะในการใช้เครื่องมือช่างต่างๆครับ การเอาความรู้และประสบการณ์จากการฝึกงานไปใช้นะครับ โดยรวมการฝึกงานในครั้งนี้นะครับสำคัญในเรื่องของการใช้ความเป็นทีมนะครับ ซึ่งเราจะต้องคุยแล้วก็ส่งต่องานให้ทำในแต่ละส่วนๆนะครับ การทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับ สามารถนำไปต่อยอดในการทำงานในสถานประกอบการอื่นๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม ความรู้ที่อยากให้สถานศึกษาเพิ่มเติมให้ อยากให้เพิ่มเติมในเรื่องของการใช้งานโปรแกรมกราฟิกที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ แนวทางในการทำงานต่อไปในอนาคต หลังจากที่เราได้เรียนรู้ขั้นตอนต่างๆ ตั้งแต่การเริ่มคุยงานกับลูกค้าไปจนกระทั่งขั้นตอนการผลิตในแต่ละแบบ เราก็สามารถเริ่มทำงานในร้านป้ายได้เลยครับ หรือเราจะสามารถเป็นเจ้าของกิจการเองก็ได้ครับ ความในใจของนักศึกษาจากที่ฝึกงานนะครับ การออกหน้างานค่อนข้างเหนื่อยมากนะครับ แล้วก็เราก็จะได้กลับบ้านช้ากว่าคนที่ทำงานที่ร้านครับ และที่สำคัญนะครับ ไม่มีเงินเดือนครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ